一つ目は愛。あなたと私は一つ。二つ目に願い。あなたはあなた、私は私。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้งวันนี้สกู๊ปโดราเอมอนกับการเจาะประเด็นกันนะครับ ก่อนเพิ่งเจาะประเด็นขอโปรโมทช่องใหม่นะครับผมทำช่อง Mecha Anima ช่องเราเกี่ยวสัตว์หายากสัตว์ใกล้สูญพันธุ์สัตว์แปลกสัตว์อันตรายนะครับ จริงๆผมควรลงคลิปใหม่เมื่อวันเสาร์ที่ก่อนแต่ว่าผมติดเกม Cyberpunk ที่มันออกมานะครับถึงแม้ข่าวคราวมันค่อนข้างจะน่าผิดหวังก็ตามผมก็เล่นยาวอยู่เนาะ ทำให้คลิปล่าสุดลงไปเนี่ยก็เป็นความอันตรายของหมึกสายบลูลิงแล้วก็ตะขบอินเดียจระเข้ที่มีหน้าตาประหลาดและก็หายากที่สุดสายพันธุ์หนึ่งนะครับถ้าอาจารย์เราเกี่ยวสัตว์หายากสัตว์แปลกพวกนี้ก็ไปดูได้นะครับลิงก์ก็อยู่ช่อง description ด้านล่าง ถ้าใครชอบก็ลืมกด subscribe ช่องนู้นและก็ลืมกดกระดิ่งทางช่องนี้แล้วก็ช่องนู้นเพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็กลับมาเนาะซึ่งตามชื่อคลิปนะครับนั่นคือโดราเอมอนภาคสงครามอวกาศล้อหนังหลายเรื่องนะครับ โดยฉากล้อที่ว่าเนี่ยแน่นอนสงครามอวกาศเนี่ยมันก็ดูเหมือนเป็นการล้อ Star Wars ปลายๆใช่ไหม Star Wars Star Trek เนาะ แต่มีช็อตหนึ่งนี่คือช็อตเพลงเปิดโดราเอมอนล้อหนังเก่านะครับ ล้อเจ๋งว่าช่วงต้นเรื่องเนี่ยตอนแรกปูโหในเรื่องมาจริงจังนะครับว่าพวกปาปี้เนี่ยกำลังหนีจากสงครามกลางเมืองอะเนาะ แล้วฉากก็ตัดกลับมาโง่ๆเลยว่าพวกโนบิตะกำลังทำหนังอยู่นะครับเรียกว่าช็อตเนี่ยผมก็ทึ่งอยู่นะ ทึ่งกับความรวยของซิโนะนะครับอย่าลืมว่าโดราเอมอนภาคนี้ออกฉายในปี 1985 มันไม่ใช่ปัจจุบันที่เราใช้แค่สมาร์ทโฟนแล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอหนังแบบหนังสั้นธรรมดาธรรมดาตลกๆได้เนาะแต่นี่คือยุคเซลลูลอยด์ยังยุคฟิล์มอยู่เลยนะครับ การจะทำหนังได้มันก็ต้องมีทุนเนาะและยิ่งซิโนะเนี่ยเราเห็นว่ามันกำลังทำหนังไซไฟอยู่นะครับทุนมันก็ต้องเยอะมี prop นู่นนี่นั่นนะครับเรียกว่าถ้าไม่รวยจริงทำไม่ได้นะครับก็สมเป็นซิโนะเนาะ และเห็นว่าฉากแป๊บหนึ่งเนี่ยมันตัดมาที่ดนตรีเพลงเปิดเลยนะครับแน่นอนเห็นว่ามันล้อโลโก้ MGM นะครับ
นายนะนาย ว้าวว้าว
MGM ก็เป็นโลโก้ของ ค่ายหนังที่คลาสสิกหน่อยเนาะที่เป็นรูปสิงโตคำรามอะเนาะซึ่งปัจจุบันนั้นก็ไม่ค่อยเห็นผลงานของค่ายนี้มากนะนอกจากหนังเจมส์บอนด์นะครับแต่แปลว่าเปลี่ยนจากสิงโตกลายเป็นเสียงของใจแอนคำรามนะครับโคตรเข้าอ่ะและเพลงโดราเอมอนก็ขึ้นมานะครับโดราเอมอนสงครามอวกาศนะครับ โดยฉากแรกจะเห็นเลยว่าชิซุกะนั้นโผล่มาจาก Devil Tower หอคอยปีศาจเป็นชื่อภูเขาที่มีอยู่จริงในอเมริกาเนาะ โดยชิซุกะเนี่ยสวมหมวก UFO อยู่นะครับแน่นอนช็อตนี้เนี่ยมันมาจากหนังไซไฟคลาสสิกเรื่องหนึ่งแต่คนส่วนใหญ่น่าจะไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับทั้งที่หนังเนี่ยฉายปีเดียวกับ Star Wars ภาคแรก 1977 นะครับ มันคือหนัง Close Encounter of the Third Kind นะครับหนังของ Steven Spielberg เลยนะพ่อมดแห่งฮอลลีวูดเลยนะตอนนั้นก็เพิ่งแจ้งเกิดจากเรื่อง Jaws ไงแล้วก็มาทำหนังเรื่องนี้นะครับโดยตัวสปีลเบิร์กกับจอร์จลูคัสที่เป็นคนสร้าง Star Wars เนี่ยเขาซี้กันและด้วยความที่มีหนังไซไฟ2เรื่องมาฉายปีเดียวเนี่ยทั้งสองเลยพนันกันแถมพนันอีกฝั่งเลยนะพอสปีลเบิร์กคิดว่าเอ้ย Star Wars ดังกว่าส่วนจอร์จลูคัสก็เฮ้ยหนังของสปีลเบิร์กล้ำกว่าก็เลยพนันว่า ถ้าหนังไหนทำเงินมากกว่า ต้องเอากำไรส่วนหนึ่งของหนังเนี่ยไปให้แน่นอนสปีลเบิร์กชนะเพราะแกพนันว่า Star Wars ดังกว่าซึ่งมันดังกว่าจริงนะครับพอมันดังจนกลบหนังสปีลเบิร์กสมิธเลยเพราะ Close Encounter เนี่ยมักถูก รู้จักในฐานะหนัง hard sci-fi มันก็ไม่ hard ขนาดนั้นแหละแต่คือว่ามันหนังไซไฟที่ค่อนข้างจะดู เน้นดูดราม่ามากกว่า Star Wars ที่มันแนวแบบแอคชั่นแบบแฟนตาซีอวกาศเนาะมันจะดูสนุกสนานกว่านะครับอย่างไอช็อตเนี่ยคือช็อตสุดท้ายของเรื่องที่ ฝั่งมนุษย์เนี่ยกำลังติดต่อกับเอเลี่ยนผ่านดนตรีนะครับผ่านตัวโน้ตซึ่งได้ UFO ก็มาเป็นลำเล็กๆไงและต่อมาก็มียานแม่เนี่ยแหละลำเริ่มเทิมที่อยู่บนหัวชิซุกะนี่แหละและเอฟเฟกต์มันสุดยอดมากนี่คือหนังปี 1977อะฉาก UFO การจัดแสงทุกอย่างมัน perfect มากนะครับ จะเป็นการขับเคี่ยวกันเลยว่าเรื่องไหนได้ออสการ์เอฟเฟกต์แน่นอน Star Wars ได้นะครับแต่นี่คือแบบก็เด่นไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันนะครับ เรื่องนี้ใครชอบหนังไซไฟก็แนะนำให้ดูนะครับมันมีภาคไทยด้วยนะที่จำได้ผมมีแผ่นอยู่นะครับแผ่น DVD Close Encounter of the Third Kind นะครับต่อมาก็แน่นอนแหละ ช็อตแบบนี้แหละคนก็จะรู้ว่ามาจากเรื่องอะไรนะครับ เมื่อกี้ก็ Close Encounter ก็ฉายปีเดียวกับเรื่องนี้ครับนั่นคือ Star Wars นั่นเองนะครับและถ้าดูจากปีที่การ์ตูนนี้ฉายเนี่ยคือปี 1985 ใช่ไหมในปีนั้นเนี่ยก็มี Star Wars 3 ภาคที่เป็นภาคหลักนะครับก็คือ4 5 6 นะครับ New Hope The Empire Strikes Back แล้วก็ Return of the Jedi นะครับ ไอยานข้างหลังเนี่ยน่าจะเป็น Millennium Falcon เนาะแต่ไอซากสนิมที่เป็น foreground เนี่ย น่าจะเป็นขาของหุ่น AT-AT มั้ง
เอาละตรงนั้นละ ลองสิ เฮ้ยปิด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 เครื่องก่อน
และแน่นอนไอตัวที่โนบิตะและมันเดินด้วยก็คือ 3PO กับ R2D2 นะครับเรียกว่ามาไม่ได้แบบได้แรงบันดาลใจคือมึงยัดมาทั้งดุ้นเลยครับยัดมาทั้งฉากเลยเหมือนโนบิตะกับโดราเอมอนไปแวะพิพิธภัณฑ์ Star Wars นะครับแน่นอน Star Wars New Hope เนี่ยก็เป็นภาคหนังที่ประสบความสำเร็จเรื่องนึงเนาะ รายได้500กว่าล้านในปี77เนี่ยเมื่อตีไปขั้นปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าโอ้โห 2,000 กว่าล้านนะครับ เป็นหนึ่งหนังที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลนั่นเองนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็น pop culture ทำให้หนัง Star Wars โด่งดังถึงทุกวันนี้นะครับ ช็อตต่อมาอันนี้ก็จะเก่าหน่อยนะครับในแง่หนังกับหนังเก่าแต่แง่ตัวละครหลักคนน่าจะรู้จักนะครับเพราะเห็นว่าช็อตเนี่ยมาจากเรื่องวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์นะครับก็ไอช็อตตำนาน It's alive It's alive It's alive มีชีวิตอะไรแบบนั้นนะครับผมก็ไม่เคยดูแฟรงเกนสไตน์เวอร์ชัน original นั่น1931มั้งเธอจำได้นะครับถ้าผิดขออภัยเนาะ เรียกว่าก็เป็น monster คลาสสิกนะครับดูเหมือนโดราเอมอนภาคนี้เนี่ยจะเน้นล้อขนบธรรมเนียมหนังไซไฟหลายรูปแบบนะครับทั้ง Close Encounters ก็เป็นหนัง hard sci-fi Star Wars ก็จะเป็นแฟนตาซีไซไฟแฟรงเกนสไตน์มันกึ่งกึ่ง monster ฮะแต่มันก็มีความไซไฟนะเพราะว่า วิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์มันปลุก เอาศพมาปลุกเป็นกึ่งกึ่งไซบอร์กเนาะ
It's alive. It's moving. It's alive. Oh, it's alive. It's alive. It's alive. It's alive.
แต่คือเอาใจแอนมาเป็นแฟรงเกนสไตน์นะและสโนนี่คือแบบเป็นนักวิทยาศาสตร์คือก๊อปหนังมาเลยหัวฟูๆเหมือนกันด้วยนะครับ ช็อตนี้ก็โนบิตะก็นั่นแหละนิสัยเหมือนเดิมนะครับก็ แกก็อยากเป็นฮีโร่เนาะโนบิตะเนี่ย แน่นอน ผ้าคลุมแดงชุดดูสีฟ้าก็ต้องมาจากหนังไซไฟที่จริงหนังซูเปอร์แมนนี่ก็ออกไปทางไซไฟแหละ และถ้าดูจากปีที่ออกฉายเนี่ยก็ต้องเป็นซูเปอร์แมนของเวอร์ชันคริสโตเฟอร์รีฟเล่นนะครับ1978นะครับ ก็เป็นซูเปอร์แมนถือว่าคลาสสิกมากนะครับเราเชื่อหรือไม่ตอนฉายซูเปอร์แมนใหม่ๆเนี่ยปกติหนังในฮีโร่เนี่ยมันก็ต้องโปรโมทที่เป็นฮีโร่หนังเดี่ยวมันต้องโปรโมทชื่อดาราที่เล่นเป็นซูเปอร์แมนก่อนใช่ไหมแต่ตอนนี้แน่นอนหนังฮีโร่มันยังไม่ได้โด่งดังอะไรขนาดนั้นยังไม่มีเป็นหนังจอใหญ่ที่มาประสบความสำเร็จเนาะคริสโตเฟอร์รีฟก็ไม่ใช่ดาราดังอะไรนะครับและในหนังและในเครดิตหนังเนี่ยคนที่เป็นดาราดังกว่าคริสโตเฟอร์รีฟก็คือมาร์ลอนแบรนโดคนที่เล่นเป็นพ่อของตัวละครซูเปอร์แมนนะครับ แน่นอนช็อตนี้ก็เป็นโนบิตะ อุ้มชิซุกะซึ่งชิซุกะก็น่าจะเป็นลูอิสเลนนะครับก็เป็นหนังตำนานเลยเนาะคนที่จริงทุกคนรู้จักแหละทุกคนตัวละครซูเปอร์แมนนะครับ ช็อตต่อมาโออันนี้ก็คลาสสิกเช่นกันนะครับคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักก็เคยเห็นช็อตนี้บ้างนะครับ นั่นคือคิงคองนั่นเองนะครับ แล้วเราจะเห็นว่ารูปแบบโทนสีนั้นเก่ามากเลยนะคือสีมันถึงไม่ถึงขั้นขาวดำหรอกแต่ดูก็รู้ว่าเขาจงใจแบบ tribute หนังคิงคองน่าจะยุคคลาสสิกเลยนะครับ1933นะครับนั่นคือฉากสุดท้ายที่คิงคองเนี่ย ไปอยู่บนหอไม่ใช่ดิไปอยู่บนตึก Empire State นะครับแล้วก็สู้เครื่องบินเนาะ ซึ่งดูตามยุคเนี่ยในตอนนั้นมีคิงคองเวอร์ชัน1933 แล้วก็รีเมคแล้วนะรู้สึกว่าเวอร์ชันรีเมคนี่จะเป็นยุค197 7เท่าไหร่เนี่ยแหละยุค70นะครับคิงคอง1970แล้ว แต่ดูจากโทนสีเนี่ยผมคิดว่ายังไงซักเขาคง คงยึดตามตัว original มากกว่าครับเพราะตัว original เนี่ยจะเป็นภาคที่ดีที่สุดนะครับแล้วต่อมาก็มีเวอร์ชั่นของปีเตอร์แจ็กสันเนี่ยเรียกว่าเขาจัดหนังไซไฟหรือรูปแบบมาใส่เพลงเปิดเลยนะผมชอบมากนะ จาก hard sci-fi แฟนตาซีไซไฟ monster sci-fi นี่ก็ monster sci-fi เช่นกันนะครับต่อมาก็เป็น ไซไฟครอบครัวมันนะครับเราจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันคือช็อตในตำนานจากเรื่อง E.T. ของสตีเวนสปีลเบิร์กอีกแล้วนะครับ หลายคนน่าจะรู้จักตัวละคร E.T. อยู่บ้างแม้จะเคยดูหรือไม่เคยดูนะครับ ก็เป็นหนังที่ฉายในปี 1982 และเป็นหนังที่ทำเงินสูงที่สุดตลอดกาลในสมัยนั้นนะครับเรียกว่าตัวสปีลเบิร์กกับจอร์จลูคัสเนี่ยผลัดกันทำเงินสูงสุดตลอดกาลตลอดนะครับ โดยช็อตเนี่ยเราเห็นว่าล้อจากฉากที่ตัวเด็กเนี่ย ปั่นจักรยานแล้ว E.T. เนี่ยซ้อนอยู่ตะกร้าไงตะกร้าด้านหน้าแล้ว E.T. เนี่ยเหมือนใช้พลังสักอย่างทำให้จักรยานมันลอยได้นะครับแต่ในหนังเนี่ยมันจะมีแค่เด็กกับ E.T. นะครับแต่ในเนี้ยก็เห็นว่ามาครบทั้ง5คนเลยนะครับ สงสารสโนมากนะครับไม่มีที่ให้นั่งนะครับ ก็ยังอุตส่าห์ลอยได้นะสโนเนี่ย และนี่คือช็อตในเพลงเปิดโดราเอมอนนะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในช็อตเพลงเปิดของโดราเอมอนที่ผมชอบที่สุดนะครับในความที่ผมเป็นคอหนังไซไฟนะครับ เสียดายที่เขาไม่ใส่หนังไซไฟเรื่องโปรดอย่าง 2001 A Space Odyssey เนาะสงสัยมัน hard ไปนะครับ แล้วไอ้ช็อตที่เป็นเหมือนลายเส้นโดราเอมอนบินเนี่ยก็จะผมนึกถึงหนังเรื่องทรอนด้วยนะครับทรอน 1982 ผมก็ไม่เคยดูทรอนนะแต่พอจำรูปแบบของ Visual Effect ได้อยู่นะครับ จริงๆก็แอบเสียดายนะเขาน่าจะใส่ก็อดซิลล่ามานะครับถ้ายุค 85 นี่ก็แสดงว่า เป็นจุดเริ่มต้นของยุคก็อดซิลล่าเฮเซนะเพราะก็อด1984 ก็มาแล้วเนาะ Return ก็อดซิลล่านะครับเพราะก็อดมันก็เป็นหนังไซไฟแหละแต่คิดว่าถ้าเกิดจะใส่ฉากก็อดซิลล่าในเพลงเปิดมาใส่อาจจะโดนลิขสิทธิ์นะมั้งเพราะลิขสิทธิ์ใหญ่นะ ยังไงลิขสิทธิ์ของบ้านเขาน่าจะแรงพอสมควรในสมัยนั้นนะมั้งนะ ก็ประมาณนี้สำหรับการล้อ หนังไซไฟในเพลงเปิดโดราเอมอนนะครับต่อไปก็จะเป็นการ spoil เรื่องราวโดราเอมอนภาคนี้นะครับก็เป็น movie ที่สนุกภาคหนึ่งเลยนะเรียกว่า plot hole น้อยกว่าภาคก่อนๆนะครับเพราะที่ผ่านมาผมทำคลิปบ่นว่าเอ้ยมันมี plot hole นู่นนี่นั่นนะครับแต่ภาคนี้ไม่มีเป็นพิเศษนะครับก็ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมคิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็จากไปก็เหมือนเดิมนะครับผมได้ทำแฟนฟิก แต่งแฟนฟิกไว้เด็กดีนะครับก็เป็นโนบิตะฮาเร็มนะครับผมแต่งไปหลายเรื่องมาก ตั้งแต่ dark จะจัดเลยทั้ง Black Phantom โนบิตะเป็นนักฆ่านะครับแบบปวดตับมากฮาเร็มก็จริงแต่ดราม่าจัดและก็กาวจะจัดอย่างโนบิตะผสม Fate Stay Night นะครับจริงๆ Fate Stay Night มันเป็นแฟรนไชส์ที่ควรจะจริงจังนะครับแต่ว่าท้ายมันกาวเรื่องล่าสุดของแต่งก็คือโนบิตะ crossover กับ Bleach เทพมรณะจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโนบิตะกลายเป็น Hollow นะครับ เรื่องนี้ก็กาวอาจจะกาวน้อยกว่าเรื่องก่อนเพราะมันมีส่วนดราม่าจริงจังด้วยแต่ตัวโนบิตะเนี่ยค่อนข้างจะดูติ๊งต้องไปหน่อยนะครับเพราะโคเรื่องมันก็ยังแอบกาวๆอยู่นะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ไปดูได้นะครับลิงก์คือช่อง description ด้านล่างเช่นกันนะครับ ถ้าใครชอบอันนี้ก็ลืมกดไลค์นะครับเน้นกดไลค์เป็นหลักนะครับ เพราะอัลกอริทึม YouTube ช่วงนี้มันก็แปลกๆนะครับเหมือนตอนเน้นกดไลค์ทำให้เหมือนมีคนเห็นคลิปนี้มากขึ้นจากการกดไลค์เลยมั้งครับเพราะเห็นมีหลายเจ้าที่เขาพูดถึงอยู่นะครับก็ ฝากกดไลค์นะครับ จาก Art Talkative โนกซิล่าเอยลูบี้เอยแปซิลิปเอยโดเรมอนเพียเตอร์เทอร์มิเตอร์คอมไมคองเคอร์ก็ติดตามด้วยนะครับผมมีเฟซบุ๊กตัวเคยถ่ายและหาในเฟซได้ในทูไม่สต็อปเท่าไหร่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ